สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกนะครับมาเบิ่งขั้นตอนหลังจากที่เขาได้ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะ หลังจากที่เขาตัดแต่งกิ่งก็คือการนะฮะฉีดพ่นนะครับ เป็นการดึงใบนะครับโดยใช้ นะฮะ ไทโอยูเรียนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขา แตกตาใบออกนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับ การแต่งกิ่งเนี่ยเขาจะแต่งก่อนช่วง หน้าฝนจักหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นการกระตุ้นกิ่งเขาแล้ว พอดี ฝนมานะฮะเขาก็จะได้กินปุ๋ยแล้วก็แตกใบนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ แต่งช้าจักหน่อยฮะมันก็เลย ต้องอาศัยการกระตุ้นจาก ไทโอนะครับเพราะว่ามีมีชุดหนึ่งฮะบ่ได้ใส่นะครับ ก็คือตัดแต่งกิ่งแล้วเขาได้กินปุ๋ยถึก ฝนมาพอดีนะครับก็แตกใบไปเลยนะฮะ แต่แปลงนี้เป็นเขียวเสวยนะครับผม แต่งเพิ่งเสร็จนะฮะ แต่งเพิ่งเสร็จก็เลยจะได้ ใช้ไทโอกระตุ้นจักหน่อยนะครับ มีบางส่วนนะครับที่พ่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนสมาชิกมาเบิ่ง เนี่ยมีบางส่วนที่พ่นไปแล้วนะเขาก็เริ่มกำลังนะครับแตก ตาใบออกนะครับ เห็นไหม สังเกตเห็นใบ สีน้ำตาลนะฮะกำลังออกนะฮะถามว่าบ่พ่นได้บ่นะฮะบ่พ่นก็ได้นะครับ ก็ถึงเวลาตามฤดูกาลเขาก็จะแตกใบให้กันนะครับ อันนี้เขาก็เป็นการกระตุ้นนะซอยให้เขาแตกเร็วจังน้อยเพื่อที่ ผลผลิตเขาก็จะได้ออกมาเร็วจังน้อยนะแต่เร็วก็ถือว่าออกช้านะครับสำหรับการเฮ็ดมะม่วงนอกฤดูนะ ช้าก็ดีกว่าบ่มาเลยครับนี่ การซอยเขานะฮะ ซึ่งถ้าถ้าเป็นใบช่วงนี้เราก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของเพลี้ยไฟพวก แมงนะครับเป็นแมงจีนูน แมงสะงอบแมงกรีดใบนะครับพวกนี้แมงคัตเตอร์นะฮะ ในเรื่องของใบน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกมา อ่าพ่นไทโอยูเรียก่อนนะฮะอันนี้ก็กำลังแตกขึ้นกันนะครับ ใบสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นะถ้าเฮาบอ อ่าบ่บ่ได้เบิ่งนะฮะนี่ก็จะมีแมงพวกนี้แหละแมงคัตเตอร์ เนี่ยมามากรีดใบนะฮะก็จะมีเพลี้ยไฟมีหนอน นะอันนี้เป็นการขั้นตอนของการดูแลใบนะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง นะเดี๋ยว พาไปเบิ่งอัตราส่วนผสมนะครับ เนี่ยเหลือเหลืออีกนิดนึงฮะอีกประมาณสามมื้อนะครับ เนี่ยทางนี้ท่านได้แต่งนะฮะก็จะเบิ่งหนาๆจักหน่อย อันนี้เนี่ยอันนี้ฝั่งทางซ้ายนี่แต่งแล้วนะครับโล่งๆนะฮะ ฝั่งทางขวานี่ยัง ทึบๆอยู่นะฮะ ช่วงนี้แต่งช้าก็จะมีพวกมีตอมีแตนนะครับมา อยู่นะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะยามแต่งนะ นี่ห้างหนึ่งนะครับอันนี้รังตอ มีแม่มีอย่างอยู่นะเริ่มขยายใหญ่ละ อันนี้เป็น ไทโอนะครับที่เขาจะฉีดในมือนี้นะครับอันนี้ถุงถุงละหนึ่งกิโลนะครับอัตราส่วนก็คือหนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรนะฮะอันนี้เขาใส่ถัง สะพาย นะสิบหกลิตรนะเขาก็กาเอานะครับมันจะมีถังสิบ สิบหกลิตรถังสิบห้าลิตรเออถังยี่สิบลิตรนะครับเขาก็กะเบิ่งนะครับ กับผสมแต่ไทโอล้วนๆเลยนะครับบ่มีหยังแล้วก็เติมน้ำลงไปเลย เดี๋ยวแปลงที่ผมจะพ่นเมื่อนี้เป็นพันธุ์เขียวเสวยนะครับเป็นพันธุ์ ถือว่าเป็น ม่วงพันธุ์หนักนะครับหนักก็คือเกิด ฉีดพ่นแล้วก็ออกยากจักหน่อยนะครับบ่คือพันธุ์พวก น้ำดอกไม้พวก ฟ้าลั่นนะครับอันนี้จะ ออกยากนะครับ เอาก็ฉีดพ่นขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะฮะ จริงๆอ่ะแต่งแล้วประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะฮะเราควรฉีดไล่ออกไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อบางเทื่อบางที่เพิ่น แตกออกมาเรามีตรงนึงแตกตรงนึงแตกไอ้ตรงนึงยอดนึงแตกยอดนึงให้แตกเนี่ยเวลาเข้ามาฉีดอ่ะมันจะลำบากนะครับเพราะว่า ยอดยอดอ่อนอ่ะที่เขา แตกออกมาแล้วถ้าเขาโดนไทโอลงไปเขาก็จะมีอาการไหม้นะครับ เขาก็ ฉีดตอนที่ท่านได้ออกนี่แหละดีแล้ว เวลาฉีดควรจะเป็นตอน เช้าหรือว่าตอนแรกนะครับตอนกลางวันบ่บ่ควรฉีดเพราะว่ามันร้อนนะครับทั้งคนฉีดทั้ง ต้นไม้นะครับ พยายามอย่าให้ถูกลำต้นนะครับเพราะว่าไทโอจะมี ฤทธิ์ห่อนจักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไหม้นะครับ จะพ่นผิวๆไปนะครับไม่มีอย่างนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็รอบางอีกจะประมาณสัก อาทิตย์หนึงนะฮะเดี๋ยวเขาก็ มา มามาฉีดพ่นอีกถ้าเขายังบ่แตกนะครับ จากที่เคยพ่นปริมาณอ่าหนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรเท่ากับเปลี่ยนเป็นครึ่งโลนะฮะต่อน้ำสองร้อยลิตรนะฮะ นะ แต่ปกติแล้วถ้าถ้าพ่นไปนะ ไม่ให้โดนนะเขาก็จะเริ่มมีแตกใบอ่อนแบบนี้แหละนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับผมสำหรับการรับชม นะเดี๋ยวถ้าจังได การแตกใบอ่อนออกนะฮะการรักษาพวก หนอนเพลี้ยไฟแมลงต่างๆเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกที่สนใจก็ อ่า ติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพลงให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งเรื่อยๆผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ